สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูอะไรรู้ไหมคะ น้ำยาป่านะคะนี่ อันนี้ก็คือพริกนะพริกที่ทำน้ำยาป่าเนาะ ก็จะมีหอมมีกระเทียม มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้านะ ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ไปอีกหน่อยเนาะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นกระชายนะคะ กระชายไม่ต้องทำละเอียดเนาะ ไม่ต้องทำละเอียดนะคะ กระชาย ทำตำพอหยาบๆพอ นี่ก็จะเป็นกระชายนะคะ กระชาย กระชายตำพอละเอียดพอตำพอแหลกๆไม่ต้องแหลกแหลกจนเกินไปเนาะ ถ้าใส่พริกหมดก็คงจะเผ็ดนะ เดี๋ยวถ้าไม่เผ็ดเราก็จะเติมใหม่ อันนี้ก็เติมน้ำลงไป ล้างจากเครื่องปั่นเนาะ พริกมันยังติดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลานะ เนื้อปลานะ เนื้อปลานิลที่เราแกะก้างออกแล้วนะ ก็จะเป็นเนื้อปลานิลนะ ใส่เนื้อปลานิลลงไปเลย ใส่เนื้อปลานิลลงไปเลยนะคะ ทำน้ำยาป่าค่ะทุกคน น้ำยาป่ากินกับขนมจีนเนาะ เพิ่มความนัว เราก็จะมีชูรสนะคะ ชูรส เราก็จะมาใส่ชูรสนะคะ ชูรสนี่ ชูรสของเรานะ ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อย น้ำปลาร้าของเราก็เค็มอยู่แล้วเนาะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เนาะ เดี๋ยวมันเค็มเนาะ แป๊บหนึ่งก็กินได้ เราก็จะเอาต้นหอมมาล้างนะคะทุกคน เราก็จะเอาต้นหอมมาล้างนะคะ ล้างต้นหอม หาต้นหอมก่อน อันนี้ก็คือต้นหอมนะ มาล้างทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ เอาไว้ใส่น้ำยาป่า แป๊บหนึ่งก็เดือดแล้ว ต้นหอมของเราก็ล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็จะมาหั่นใส่น้ำยาป่านะคะ หมานี่เห่าอะไรเนาะหมานี่ เห่าได้เห่าดีจริงๆเลย สักพักหนึ่งก็เดือดแล้วนะคะ น้ำยาป่าของเรา ใส่เนื้อปลาก็จะเข้มข้นดีนะ น้ำยาป่า หอมกระชายเนาะ ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นมาลอยนะ ถ้าใส่ลูกชิ้นหน่อยก็คงจะอร่อยดี พอแล้วไม่ต้องใส่ละ เดี๋ยวมากินน้ำยาป่าด้วยกันนะคะ ใกล้จะเดือดแล้ว แก๊สของเราก็ร้อนแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะมาชิมรสชาติดูนะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ทำน้ำยาป่าอร่อยอร่อยแซ่บๆ เดี๋ยวถ้าพริกไม่เผ็ดก็จะเติมลงไปอีก หอม หอมน้ำยาป่า ไม่ต้องปิดฝาหรอกกำลังเริ่มเดือด หอมหอม หอมน้ำยาป่านะมันหอมกระชายเนาะ กินกับขนมจีนนะ ขนมจีนของเราก็ซื้อมาแล้วนะคะ นี่ขนมจีน ขนมจีนอร่อยอร่อยนะคะ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติดูนะ มันขาดอะไรเราก็จะได้เติมนะคะ น้ำยาป่าเดี๋ยวหาช้อนก่อนนะ อืม อืม อร่อย เผ็ดแล้วไม่ต้องใส่ละพริก เติมน้ำปลาไปนิดนึงพอ เพื่อความเข้มข้น ไม่ต้องทำเค็มเดี๋ยวกินไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นหอมโรยหน้าสักหน่อย อร่อยแล้วนะคะ น้ำยาป่าของยายไก่ เผ็ดพอดีแล้ว เผ็ดเยอะกว่านี้กินไม่ได้นะคะ มากินน้ำยาป่าด้วยกันนะจ๊ะทุกคน น้ำยาป่าของยายไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ แซ่บนัวแซ่บนัว เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มากินน้ำยาป่าด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อย บ๊ายบาย